ง ไหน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 บอกเขาทีสิแฟนใคร
แฟนไม่แฟนเธอเหรอ
แม่อยู่ด้วยขอผ่านแบบ
ลืมไปแม่ลืมไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า เออ อะไรบ้างยังไงบ้าง
ไม่ร้องแล้ว
อ่ะลง
ลงเวทีแล้ว มาไม่ทัน
ร้องเพลงอะไร
ก็วันนี้
เมื่อกี้จบไหม จบไหม
แต่ถ้าเป็นกันไม่แน่ใจ ก็
สองคนนี้รวมกันทีไรไม่เคยจบเลย
ของ
สงสารบนรถตู้จังเลย จะไปอัดกันตายบนรถตู้ไหมน่ะ อันนี้ไม่อัดละตอนนี้ไม่อัดละ เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่เตรียมตัวนานเท่านี้เลยนะ มันถ่ายเห็นเหรอ น้องเปิดอ้ออีกับอ๋ออีกับ อีเงินนี่ไงใส่แว่นดำอยู่นี่ไง
แม่ เรียนแบบเสียงพี่กันไงสวัสดีฮะ สวัสดีฮะพบกับเรานะฮะ ดีเจฟิล์มนะฮะ ดีเจฟิล์มฮะ
เอาเข้าไป สนุกสนุก
เอาที่มึงสบายใจ
ใช่เอาที่สบายใจ ก็วันนี้ ได้ ร้องได้เพลงเดียวเนาะ
เพลงเดียวแต่เนี้ย10 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยนะ
ก็เพลงเดียว เล่นได้ก็อยากฟังอะไรกันนะครับ
เขาอยากให้พี่ลงมาเร็วๆแล้วเนี่ยเขารอคนอื่น อยากฟังพี่กันไหม
ขอบคุณครับ
อยากฟังต้องช่วยกันลองนะ
ขอดังๆนะ
เพลงนี้เหนื่อยมากต้องช่วยกันร้อง
มาดีกว่าชื่อเพลงอะไร โอเค